ก่อมันเถอะ
ดีเนี่ยอยู่เรือมึงกูเวียนหัวยิ่งหายโอ้ยโอ้ย
ยิงมันยิงมัน ไอ้เติ้ลขับไปทางนู้นโอ้โอ้โอ้โดนยิงโอ้โอ้ยเติ้ลโดนบุก
ครับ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 
ไอ้เติ้ล เอาละครับก็สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Unit เซเว่น Toy กำลังจะตายแล้ว
ผมยังต้องหมัดคลิปมาเนี่ยพี่ สุดยอดเลย
โอ้โห
ตายว่ะ
ลบสิบสองเต็มหน้าจอผมบอกเลย
เพลย์ต่อดิ
เฮ้ยยิงดิยิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิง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 
ไหนอยู่ไหน
ยิงยิงเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยกองข้างเนี่ยยิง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 
ไหน ไหนเนี่ย มองไม่เห็น
ไหนวะ
ฮัลโหลกูไปบอกแล้ว
เดี๋ยว
จ้า เอื้อ
พี่จัดการเองตีไงตี
ตาย โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรือนี่แหละแม่ง
กูยิงมันตี
ยิงก่อมันเถอะ
วิ่งดีเนี่ยอยู่เรือมึงกูเวียนหัวยิ่งหายโอ้ยโอ้ย
ยิงมันยิงมัน ไอ้เติ้ลขับไปทางนู้นโอ้โอ้โอ้โดนยิงโอ้โอ้ยเติ้ลโดนบุก
ครับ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 
ไอ้เติ้ล กูตาย
เออ เออเออ
พี่ต้าเกิด
What
เอ้ย
the hell
เกิดไปได้พี่ต้าไม่เป็นไร
เอ้าที่นั่งไปแล้ว
ต่อยกับกูเปล่าฮัลโหล ใครเนี่ยไอสัตว์ยิงแม่งเลยเอาเพื่อนเองนี่หว่า
เบื่อ
มีคนมามีคนมา
มึงใครมึงใครกูยิงกูตามยิง มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยกูยิง
เออ
พี่นั่งมาแล้วพี่นั่งมาแล้ว
กูยิงกูยิงกูยิงเอากูตายเฉย
เออ
What the fuck
โอ้
ยิงคนอื่นกูตายเอง
หัวปืนใหญ่กู
พี่ตีไอ้ปืนใหญ่พี่ตีเนี่ยเอาออก
ไอ้ตีเอาออกนี่ไร้สาระว่ะจริง
เอาปืนใหญ่พี่ โอ้ปืนใหญ่สุดยอด
เราอย่า เลย
โอ้ลบเก้าลบสามลบหนึ่งลบยังเลย
เลยด้วย
ไอ้ตีไอ้ตีเอาไม้นั่นน่ะเอาออกมาแล้วเราต้องทำ
เด้งเด้ง
มาไหน
เราต้องทำไอ้นี่เว้ยเราเรือเราเนี่ยต้องทำให้เป็นแนว ถ้าอย่างเงี้ยมันมันมันจะไปรอดได้ยังไงบ้าเปล่า เราต้องทำให้มันมัน
เออพี่ตี
ให้มันเป็นทรงแบบแนวแนวนอนดิ
เออ
มาแล้วครับสายหลักการ
มันต้องหลักการเนี่ย
เหมือนตาที่แล้วเลยแนวนอนเนี่ยแนวนอนเหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่หมายถึงทำให้เรือมันเป็นเรือมึงเข้าใจปะเฮ้ยเอาเอาไอ
ไอพี่
เรือเป็นเรือ
ผมเกลียดปืน
แป๊บแป๊บแป๊บพี่พี่ฟังผมก่อนนะเว้ยพี่
เอาที่บังเอาเอาเอานี่ฟังพี่เอาที่บังคับมา
ไอเรือในเกมนี้มันไม่ใช่
นี่นี่เอาที่บัง
มันไม่ใช่เรือเหมือนชีวิตจริงนะ
จะมีอยู่มั้ง
เอาเอาที่บังคับมาวางตรงนี้ไอ้
เว้ยพี่
ฮะ
ไอ้ตั้นนี่นี่นี่ตรงนี้หันหน้าไปทางนี้
ดูก่อนก็ได้
เราคือเราขับเออ เออนี่ทางไหนก็ได้มันจะได้ขับได้หน่อยแล้วเอามาแล้วไอ้ไอ้นี่คืออะไรวะไอ้ตีไอ้ไอ้นี่คืออะไรวะ
ไม่ แป๊บแป๊บแป๊บพี่พี่ฟังผมก่อนนะพี่ เรือในนี้มันไม่ได้เรือเหมือนในเกมในชีวิตจริงนะพี่
ไม่ มันจะได้บังคับได้ง่ายๆมันจะได้ดูทางได้เว้ยเชื่อพี่ดิ
อู้ทำไมบวกจังเลยวะบวกเยอะจังบวกรัวๆเลย
ไม่กูลบของทิ้ง
โอ้โห
ไม่แล้วลบของกันยังไงวะพี่ไม่เข้าใจวะ แล้วกูเดินขึ้นตรงนี้
ตั้นสอน
มันเป็นอะไรวะมันเป็นที่มันดูดอะไอสัตว์กูเดินผ่านนี่
สอนพี่ตั้น
ดูดกูจังเลย
ก็ที่บังคับเรือไงก็ขึ้นไปนั่งแล้วก็บังคับ
และไอ้นี่คืออะไรกระจกเนี่ยกันลูกกระสุนเหรอวะ
เออแต่ว่า
แล้วมันไม่มีปืนใหญ่เหรอวะ
มันคล้ายๆกันตกด้วย
<laughs>
โอ้ย
ก็ บอกก่อนนะครับนี่เป็นมินิเกมชื่อว่ามินิเกมว่าอะไรวะ
What ever
อ่า
ลัมเบอร์ไทคูนพี่
สักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
นะครับก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ ก็เล่นกับน้องๆนะครับน้องตีน้องน้องเติ้ลน้องตั้นนะครับ
เราเบลอ
บว
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะเรือเรือหาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือหาย
เอาเรือไปนู่นได้ไงวะ เอาเรือหาย
ไหนเรือวะ เรือกูอยู่ไหนวะ
เอาลายเหือ
เอา เดี๋ยวเอาแล้วข้างหลังเอาแล้ว
แล้วเนี่ยอันนี้เรือใครวะ
เอาลายเหือเรือหายเอา
เนี่ยตีเนี่ยเห็นไหม
เอาเหี้ยเรืออยู่นู่นเฉย
เรืออยู่
เขาเขายังสร้างเป็นหลักการเลย ดูดิเนี่ย
เนี่ยพี่เดี๋ยวพี่รอดูหลักการตามตอนน้ำมาเดี๋ยวพี่รอดูเรือหลักการพี่ เดี๋ยวพี่รอดูเลย
ไอเจอนี่นะ
เดี๋ยวพี่รอดูเรือหลักการเลยพี่
เลเวลสิบ เลเวลสิบคืออะไรวะ
ปูเหล็กหน่อยช่วยปูเหล็กหน่อยช่วยปูเหล็กหน่อยเร็ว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 
เลเวลแปดนี่คืออะไรวะตี
แล้วพี่จะคิดถึงเรือผมมาทันทีเลยอ่ะ
อ้าวตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ
พี่รอดูเรือหลักการนะพี่
เติ้ลขับดิเติ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เองพี่เองเฮ้ย
พี่จะคิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เรือผม
ขับขับกัน
ลุยเองเฮ้ยเชื่อเชื่อมือโชเฟอร์ดิวะ
นี่เดี๋ยวพี่ดูเรือหลักการพี่นะเดี๋ยวพี่ดูเรือหลัก
โอ้ย
ยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิงมันดิยิงมัน
การพี่เป็นตัวอย่าง
ถ้าเทียบเรือเทียบเรือ
ออกไปบุยออกไปบุย เอือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตายตาย
ไหวไหมเนี่ยแต่ละ
ยิงเรือ
ตาย
ไปละทุกคนโชคดี
ยิงเรือ ยิงเรือมันยิง
ไปละ
เฮ้ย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 
เรือมันโอ้ เดี๋ยวผมยิงเรือมันให้เดี๋ยวผมยิงเรือมันให้เดี๋ยวผมยิง
กูไปละทุกคนโชคดี ตีขึ้นทางโน้นดิ
เฮ้ยพี่กาพี่กาไม่ได้จอดก่อน
ขึ้นทางนี้ดิตีเอ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเรือ
stamina หมด
เรือจะพังเรือจะพัง
เฮ้ย
เออ
ไม่เป็นไรพี่ต้า
โอ้โหพี่จอดอยู่นิ่งๆตอนนี้
ไปแล้วเรือจะพังแล้วตี
เฮ้ย
มันยิงเรือตี
โอ้พี่กากูไปเรืออื่นก่อนก็ได้วะ
ตีมันมันยิงเรือเราตี
เอื้อ จมน้ำตาย
ตีเชื่อพี่ดิวะ เฮ้ยตีเชื่อพี่ดิตี
ก่อนที่พี่พี่จอดรอผมหน่อยก็ได้นะกูจมน้ำตายเออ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 
ผมยิงเรืออีกคนหนึ่งอยู่เนี่ย
เออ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 
ไอตียิงมันตี
เออยิงเนี่ยยิงเนี่ยยิงเนี่ยโอ้โหพี่บังคับได้เทพมาก
มันบังคับไงอ่ะแล้วทำไมเลี้ยวซ้ายแล้วขวา
ยอด
<laughs> ทำไมกดเลี้ยวขวาแล้วเสือกเลี้ยวซ้าย
ก็เรือหลักการพี่อะมันก็เป็นเงี้ย
ไอตีฆ่ามันดิตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะขึ้นเรือเรามันจะขึ้นเรือเรา
ตี ตีฆ่ามันดิเออดี
เออตายไป
ตียิงยิงยิงตี กูเองกูเองตายตายตายตีตาย
รอผม รอผมด้วย
ตายตายใครเนี่ยไอสัตว์ ไปไปไป ยิงแม่งเลยนี่โดนโดนโดนตายตาย
โคตรเถื่อน
<laughs> ไปไปไป ยิงยิงยิงกลางอากาศแม่งเลย
พี่ตีเรือนี้เรือนี้เรือนี้
อันนี้พวกเราเลยยิงไม่ได้
เอาใช่เหรอ
รู้ได้ทำไมมันแหลกแหลกไอ้ตั้นมันแหลกนี่เอง
ไอเตอร์ตี้อะไรเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
ยิงยิงยิงตีตีในน้ำตีในน้ำในน้ำนั่น
เฮ้ยเฮ้ยลำนู้นพี่ต้าลำนู้นพี่ต้าลำนู้นพี่ต้า
ยิงดิ
ลำนู้นลำนู้นลำนู้น
เออเออ เออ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 
ยิงมันยิงมันตาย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 
ลำนู้นลำนู้นลำนู้นยิงเราลำนู้นลำนู้นยิงเรา
ลำนู้นลำนู้นลำนู้น
ไหน เก๋าเหรอวะเฮ้ย
ไปดิพี่ต้าไปเอาดิ สวยสวยพี่ต้าสวย
ผมเห็น ผมเห็นเติ้ลกับพี่ตีเดินอยู่บนน้ำด้วย
ม่วงไม่หมดอ่ะ
ไม่เราเห็นต้านอ่ะลอยอยู่บนน้ำ
นี่โดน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 ตายตายตาย
ตายเรือมึงเป็นงานเรือหลักการที่
น้ำลดแล้ว
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
พี่พูดอ่ะ
ไหน
ใครก็ได้ขับดิ เอ้าเฮ้ยที่บังคับพังไอสัตว์ หวยมึงต่อยกับกูเปล่าต่อยไหมตายดิปะโถ
น้ำลด เออ
อย่ามาเก๋าผมบอกแล้ว
นี่พี่พี่ดูเรือหลักการดิ
เอาไปดิ
ที่พี่พูดเมื่อกี้ดูเรือมันดิเนี่ยเหลือแค่นั้นนะ
ไม่เอาแล้วเราคิดถึงกล้วย
เรือหลักการ
<laughs>
ไม่เอาแล้ว
แล้ว พี่เวลสามแล้วพี่ต้องทำยังไงต่อวะ
ไม่เอา
เรือหลักการพี่
เฮ้ยทำยังไงกันวะ บอกพี่มั่งดิ
พี่มันมันเป็นเรื่องที่ยากแยกอยากจะแยกยากๆมากๆแต่มันก็ยากมากแยกแยกอ่ะ
อะไรครับ
แล้วมันเก็บตู้อะไรวะมันมันมีตู้ไอชิล
ลบห้าลบห้า
บอกเลยครับเงินลบรัวๆ มีกูอยู่เนี่ยเงินลบรัวๆ
โอ้ลบห้าลบหก
ไง กูสร้างแล้วละเต๋
เฮ้ยแล้วกระดานตรงนี้มันหายไปไหนตลอด
ไอ้ตัน
เนี่ยไงเต๋กู
วะ
ไอ้ตันเวลเยอะกว่าอีกเนี่ย
สร้างแล้วละ นี่เป็นเก้าอี้เก้าอี้แบบคนดูแลพี่นะ
เฮ้ยปูเหล็กตรงพื้นหน่อยปูเหล็กตรงพื้นหน่อย
เพิ่ม
เฮ้ยพี่ขับเองว่ะตาเนี้ยพี่
เคย ตีเด
มันมันเป็นอาชีพพี่อะเข้าใจปะ
อืมสุดยอดสุดยอดเทพซ่ามาม่าศูนย์เจ็ด
พี่คิดไว้นะเว้ยเราเราเราปูขึ้นแบบเป็นบันไดขึ้นไปได้ปะ เนี่ย ไอตีทำเป็นบันไดขึ้นมาอย่างนี้ดิแบบทำให้มันไม่ไม่มีช่องว่างเนี่ย
ก็ถ้า เดี๋ยวมันจะโน้มไปข้างหลังนะพี่ต้า
ตรงไหนฮะ
ไม่ก็ทำสองข้างแม่งเลย
มันจะโน้มนะพี่มันจะโน้ม
เอาดู
ทำตรงนี้ด้วย
โอ้แล้วเรือหลักการนะ <laughs> เรือหลักการไปไหนอะ
ช่างแม่งดิเฮ้ย
ในฐานะที่ตั้นเงินเยอะสุด
เร็ว
ตั้นจัดการ
ทำไงวะ
ใครเงินเยอะ
เออทำไงวะ
Loot boat save boat sell boat repair ปก
ทำไม่เป็นเหรอ
พี่ติพี่ตาอย่ากด delete boat นะไม่เอานะไม่เอา sell boat นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก steel beam คืออะไรวะ
อะไรคือไม่เป็นไรหรอก
พี่ติ
คืออะไร
ทรานฟอร์เมอร์กูจะทำทรานฟอร์เมอร์หุ่นยนต์เรือ เฮ้ยโอ้ยทรานฟอร์เมอร์เอ้ยเหลือแค่นี้ก็เทพแล้ว
เรียบร้อยแล้ววินดิตตัส
เอือทรานฟอร์เมอร์กู
เฮ้ย
เจซ่อมซ่อม
โอ้ของนำไปศักดิ์สิทธิ์เพียง
ถอยถอย
ซ่อมหมดแล้ว
ใดตรงนำพา สู่แดนดิน แด่ตัวเธอที่ช้ำตรงในดวงใจ ให้หาความ
เออเออทำอย่างนี้แหละตีดีดี
ยังใช่ไหม
นี่
ดีมากตี
ดีเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิโห
shovel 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 ขึ้นเลย shovel
โนเฮ้ยเอา
พอ
อู้ทำไม
ออกทำไม
เลยพอ
ตังค์เพิ่มเรื่อยๆ
อ่ะ
นี่วางแม่งเลย
ตังค์เพิ่มเรื่อยๆเลยอะ ตังค์เพิ่ม
อ๋อ
เชื่อพี่ดิวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
เรือ เรือจมแล้วยังไม่ทันออกเลย
พี่ต้าครับถ้าเรือคว่ำต้องกด F ย้ำๆนะครับ
เฮ้ยมันยิงมันยิง
กด F กด F มันจะ
เฮ้ยมันมีคน
มันยิง
ทำให้เรือ
ยิงมา
เฮ้ยมึงยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงยิงเหรอ
ลำยอง จะดิจะดิ
ล่อแม่งเลยล่อล่อมันล่อมันเลย
เอาเหรออืม
ดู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 
กูเก๋า
อืม
ดูดูดู
กูเก๋ากูยิงมั่วโดนโดน
อืม อืมเอาเหรออืมอืมอืม
เก่าเว้ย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 
โดนโดน
อืมเอาเหรอ
โดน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 เจ็บหนักเจ็บหนัก
มามาอืม
เดี๋ยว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 กูจมน้ำกูจมน้ำ
จัดดิจัดดิจัด
เรือไม่ต้องคนอย่างเดียวล้อเล่น
ตายตายตาย
จัดการจัดการ
เกือบตายเกือบตาย
พื้นพื้นเรือเรือเรือ
บอกไม่
โอ้
มัน
ให้มีพื้นเหลือเลย
ตาย เติ้ลเรือข้างๆเรือด้านซ้ายเรือด้านซ้ายมันข้างแล้วจัดการ
เฮ้ยแม่งมีปืนกลด้วยเอามาจากไหนวะ
ไปแล้วกูไปเอ
ไปเก็บกล่องมัน้
ยเรือคว่ำเรือคว่ำ
เฮ้ยเรือ
เอ้ยเรืออย่างเฟี้ยวเลยอ่ะเรือฟิป
ไม่ความยังไม่ความพี่ต้า
กด F กด F F
ได้อยู่
เรือรู
ได้อยู่
รัวๆ F F
เลตอ่ะ
ได้อยู่ยังไม่ต้อง F ยังไม่ต้อง
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
F อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปใครก็ได้ขับดิเฮ้ยขับดิสักคนดิ
ได้อยู่ได้อยู่ยังได้
มึงเอาเปล่า
ไป
ผมขับเอง
มึงมึง
แล้วไป
เดี๋ยวเอาพี่
ยิงเรือกูอะ
แล้ว
ตีขับไป
มึงมึงเอาเปล่า
กูหนีก่อน
เอาเปล่าตายไปดิ ผมบอกแล้วอย่ามาเก๋าพี่อะ โคตรโหด
ผมนี่อยากนั่งยิงเลยครับ
โดนดิโดนดิเอาโดนดิ
ว้าย ไอ้ที่ขับไป
โดนดิโดนดิตาย โดนดิ
ไม่ต้องคงไม่ต้องขับแล้วยิงยิงอย่างเดียว
โอ้โอ้เจ็บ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 ใครวะ
แบ่งแผนกแผนกเรือกับแผนกยิงเรือกับแผนกยิงคน
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย โอ้ยเอ้ยตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีกูโดนฟันตาย
ฮะ
อ๋อตาย
เรือเรือไอ้แค่ตายหมดเรือเลย
พี่นึกว่าเพื่อนเราวะโถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นั่งที่นั่ง
มึงเก๋าเหรอตายดิโถ อย่าผมมาปู้ระเบิดขวด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเองเดี๋ยวซ่อม
โอ้ยมีความ
ยิง
เองเดี๋ยวหน้าที่ซ่อมเอง
บิน มีความบิน
ยิงกูยิงเอาไงอะเอาไง อยู่ในน้ำก็สู้อะ
เฮ้ยใคร ก็ได้นั่งทีนั่งที
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นซ่อมซ่อมดิซ่อมดิ
ตาย
นั่งเลย
ตายครับผม
นั่งเลยนั่งเลย
ซ่อม
โอ้
นั่งแล้วบังคับไปเลยเร็ว
สักคนดิเฮ้ย พี่เองพี่อะ
เติ้ลบังคับหนีไป
บอดี้การ์ด เอาเปล่าเอาเปล่ายิง ยิงยิงครับเรือเอาไว้พังตายโดนโดนตาย มันจะขึ้นมันเอ้ยเดี๋ยวกูตกเรือเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน กูยิงใครเนี่ยกูยิงใครเนี่ย
โอ้ย
กูยิงเรือตัวเองแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยหลังยิงเราหลังยิงเรา
เฮ้ย
หลังยิงเราหลังยิงเรา
อะไรวะ มันมัน
เติ้ลขับหนีไปเลยเติ้ลขับหนีไปเลยอย่าเพิ่งไปบวกกับมัน ก่อนนี้ก่อน
เฮ้ยพี่จัดการเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหนีรอกูด้วยกูอยู่ในน้ำเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวเรายิงมันให้
ยิงยิงยิง ยิงยิงตายดิ
หนีเลยดิ โอ้ย
เออ
อ่ากูไม่ได้เหนื่อยกับเรือนะกูเหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย
ไอ้ตั้นไม่ save boat ไว้อ่ะพอสร้างเสร็จอ่ะ
ไอตีไก่วะ
มัน save ไม่ได้อ่ะ
เราต้อง save เหรอ
มันบอก no save อ่ะ no boat save อะไรสักอย่างเติ้ลลอง save ดิ
เออ save ได้ว่ะ
ลบ ลบ
เฮ้ยนี่ไง
แสดงว่าอัน
ลบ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 
กล่องกล่อง
นี้เป็นของเราเหรอ
นี่ไงได้กล่องแล้ว
เออ
อยู่คอเล็กสกา
แล้วพี่ตีก็จะได้เอ เค หรือว่าสกาเฮดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างให้เสร็จกันดีกว่า
เฮ้ยพี่อยากได้ปืนว่ะ
แล้วค่อย save
พี่ต้องไปเก็บกล่องอ่ะ
ตังลดเรื่อยๆตังลดเรื่อยๆ
กล่องสีเขียว
คืออะไร
กล่องเอามาจากไหนวะ
อภิมหาเงินติดรถ
เดี๋ยว โอ้โห
<laughs>
เอื้อ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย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 
เฮ้ยเราต้องทำลาย ทำลายเงินพี่ตีโอ้
ไอตีทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือไอสัตว์ตี
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรไม่ได้ทำมันมีคนมามันมีคนมาเรือเราอ่ะมันเลยบั๊ก
อ่านี่นี่นี่
กด F กด F กด F
อย่า
เฮ้ยเท่เท่เท่
ถอยถอยถอย เดี๋ยวทำไงต่อวะพี่ยังไม่เชี่ยวชาญผมยังไม่เชี่ยวชาญนะครับใจเย็นๆทุกคน
เรือเราเนี่ย
เฮ้ยแล้ว Transformer กูวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขาวๆเนี่ยเอาออกก่อนอ้าวชิบหายเอ้ย
เอาเรือ
อ้าวใครแม่งวางตรง
เอาเอา
เรือ
นี้เนี่ยมึงแก้เลยนะ
พี่ตาเดี๋ยวผมวาง Transformer ให้เลยนะ
โอ้ยลอยลอยลอยเอาเอาเอาบั๊กเอาเอาเอาเร็วเร็วเอาออกหน่อย
โอ้
นี่ Transformer อย่าเอาออกนะเว้ย
เอาออกไงอ่ะ
เออดีไอ้นี่ด้วยไอ้ขาวๆนี่ด้วย
พี่ตีพี่ต้าบอกให้เอาขาวๆออก
เฮ้ย ไอ้ห่า Transformer กู เฮ้ยเราต้องมีเอาไว้พวกไอ้เอานี่ดีวะ
เอ้ยอย่าบัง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 โอ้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 ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กันกระสุนให้กับตันเรือ
งงงง
ถ้าคนมันจะมาเยอะขนาดนี้นะขายขายเก้าอี้ใครนั่งขาย ขายไม่ต้องนั่ง
เฮ้ยอันนี้คนไทยนี่คนไทย
ไม่ต้องนั่ง รู้ได้ไงว่าคนไทยวะ
มันชื่อสกิททีวีขนาดนั้น
อ๋อสะกิด
skizztv
เอาก็ไม่แน่
ทีวีซิวิกประเทศ
the fuck
ตะกาทีวิตเลยจังหวะนี้
อุ้ย
ไปมาแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยซัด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 มัน
เฮ้ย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  เตรียมฆ่าเตรียมฆ่าเตรียมฆ่าสกิททีวีเตรียมฆ่าสกิททีวีกับซีลูปอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเขาคนไทยนะเว้ย
ซัดดิรออะไรอะ
เออฆ่ามัน
อ้ว
โอ้
ฟันกูฟันกูฟันก่อนเลยตายดิ
จัดการ จัดการ ปาดคอมันให้หมด
ตายดิปะโถอย่าเอาเอาเรือเรือเรือ
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
F F กด F กด F พี่กด F
พี่ตากด F พี่ตา
เอฟพี่อะไรกูไม่ได้ขี่กูไม่ได้ขับเรือแล้วเรือไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเรืออยู่ไหนเนี่ย
เรืออยู่ไกลมาก
เรือไปไหนวะ
อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ปะ
เรืออยู่นู่นเรือจมเรือจม เรือ
เรือหลักการไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
กูตาย
เรือหลักการ
เรือเจ๊งแล้วไม่
กูบอกแล้วไปไม่รอดเรือหลักการนะ เรือหลักการไปไม่เคยรอด
เฮ้ยมันยิงมันยิง
มึงมึงยิงเรือกูเหรอ
ยิงกูเหรอวะมึงยิงกูตีข้าวะไอ้สัตว์
มึงยิงเรือกูเหรอ มึงยิงเรือกูเหรออืออืออือยิงแม่งยิงแม่งยิงยิงยิง
พังพังเรือแม่งเลย
พลิกแล้วพลิกแล้วเรือกลับมาแล้วเรือกลับมาแล้ว
พัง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 
อ่าพลิกแล้วเกมอ่ะพลิก
พังพัง
ตี
แล้ว
พัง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 
พังพังไอ้ตีกูตายกูตายตี
พัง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 
ตีกูตาย
พังกูพังกูพัง
กด F กด F
กูพังเออเอา
กูจมน้ำตาย
เฮ้ย
ตายคู่ดิตายคู่ไปดิ
F เฮ้ยกด F เออ
เอาเอาเรือเรือ
ใครใครคุมใครคุมกด
เรือเรือกู
F กด F ใครคุม
เรือกู
ใครคุม
เฮ้ยมีคนบุกมีคนบุกตายตายตาย
ไอ้ต้ากด F
กด F ทำไมอีก
ไอ้ต้าลุกไอ้ต้าลุกไอ้ต้าลุกลุกลุกโอเค
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกูยืนนิ่งๆยังไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเรือ เรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรือเรือ ไงเรือหลักการทำให้เขายิงยากตี ยิงมันตี
โอ้สุดยอดพี่ไม่ใช่แค่มันนะยิงยากเราด้วย
เออ เออพี่นั่งฟัง
พิบ
ยิงยิงเรือ
ฟัง
ว้ายกูตกเรือเรือหลักการ
กู
เรือเรือเรือหลักการ
บุกบุก บุกบุก
อืม
โอ้ my god เอ้ย
บุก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 
มินิเกมนี้แม่งมันว่ะชอบว่ะ เฮ้ยมันยิงเรือเรายิงยิงเอาไงอะ
เรือหาย
เอาไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงผมอย่ายิงผมนี่ล็อกหลบล็อกหลบนี่
ที่นั่งที่นั่ง ล็อกหลบแบบดิจิตอล
โดนดิโดนดิตายว่ะ
โอ้ เรือมีความพัง
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย้ว
my god
เดี๋ยวกด save ได้ไม่เป็นไร
ทีม แคนไม่ลงว่ะ
ไอ้เฟิร์สไม่มาเล่นวะจะได้ให้มันสร้างไม่ใช่อะไรเลย
แคนไม่ลงว่ะปะโถยิงแม่งเลยไม่รู้ใคร
มีความเรือพัง
เฮ้ยจะตายแล้วเลือดเหลือสองโอ้โห จม คนอะไรเอาหน้าอยู่บนน้ำแม่งยังตายเลยบ้าเปล่า ยิงแม่งเลยเอาเพื่อนเราเองนี่หว่า
แล้วไม่ขึ้นดาวเน็ต
ยิงแม่งยิงยิงยิงมันตายตาย
น้ำน้ำลงแล้วน้ำลงแล้ว
ตายตาย
น้ำลงแล้ว
ยิงยิงยิงตาย